Oh, you holding baby? Mommy time?
ให้มามีตายเพราะว่าไอ้ตู้ไปอาบน้ำอยู่
You ready to go work tomorrow, mommy?
Yeah. ตื่นตื่นตื่น
รู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะสำหรับทางด้านพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างคุณหนูแหม่มสุริวิภาค่ะและก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าคุณหนูแหม่มเนี่ยได้แต่งงานกับสามีอย่างคุณบ๊อบบี้โรเบิร์ตมานานกว่า 25 ปีแล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีทายาทด้วยกันค่ะแม้ว่าจะพยายามอยู่หลายต่อหลายครั้งพยายามอยู่หลายวิธีหลายทางค่ะแต่ว่าก็ไม่ประสบผลสำเร็จในการที่จะมีลูกค่ะและก็ในที่สุดค่ะคุณหนูแหม่มแล้วก็คุณบ๊อบบี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเขามีการตัดสินใจค่ะรับเด็กคนนึงมาชื่อว่าน้องเอลลี่มาเป็นลูกบุญธรรมซึ่งน้องเอลลี่ค่ะเป็นลูกของพี่เลี้ยงค่ะที่อยู่ในบ้านอาศัยอยู่ในบ้านทำงานที่บ้านของคุณหนูแหม่มซึ่งคุณหนูแหม่มเองก็ขอรับน้องคนนี้น้องเอลลี่ค่ะมาเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็เลี้ยงเองทั้งส่งเรียนเองเลี้ยงเองทุกอย่างค่ะ และต้องบอกว่าตั้งแต่ที่คุณบ๊อบบี้และก็คุณหนูแหม่มเนี่ยมีน้องเอลลี่ค่ะเขาก็เหมือนกับว่าน้องเนี่ยมาเติมเต็มเป็นความสุขของครอบครัวหลังจากที่ทั้งคู่พยายามจะมีลูกด้วยกันมานานแต่ว่าไม่สำเร็จน้องเอลลี่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามาช่วยทำให้ครอบครัวค่ะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบซึ่งทั้งทางด้านคุณหนูแหม่มเองคุณบ๊อบบี้เองก็ต้องบอกว่าหลงรักลูกสาวตัวน้อยกันแบบสุดๆเลยเทใจเทความรักให้น้องแบบเต็มเปี่ยมค่ะและก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณหนูแหม่มสุริวิภาก็ได้รับดูแล baby คนที่2มาดูแลค่ะชื่อว่าน้องอลิสซึ่งคุณหนูแหม่มเนี่ยได้มีการเขียนคลิปค่ะพร้อมกับบอกว่ามาแล้วเบอร์2 baby อลิสมารายงานตัวค่ะซึ่งน้องอลิสค่ะก็เป็นน้องของน้องเอลลี่ที่คุณหนูแหม่มเนี่ยรับมาเลี้ยงเช่นเดียวกันและพอหลายๆคนเห็นน้องอลิสค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าน้องอลิสเนี่ยหน้าตาเหมือนกับคุณหนูแหม่มแล้วก็คุณบ๊อบบี้มากๆซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยที่ให้น้องเนี่ยหน้าเหมือนกับพ่อแม่บุญธรรมและตอนนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณหนูแหม่มเนี่ยก็หลงรักน้องอลิสแบบสุดๆเลยเพราะว่าออกมาโพสต์รูปโพสต์คลิปกันบ่อยมากทั้งคุณหนูแหม่มแล้วก็คุณบ๊อบบี้เองซึ่งคลิปล่าสุดที่คุณหนูแหม่มออกมาโพสต์เนี่ยก็เป็นคลิปขณะที่กำลังเลี้ยงลูกสาวน้องอลิสค่ะโดยมีทางด้านคุณบ๊อบบี้เป็นคนถ่ายคลิปให้ซึ่งคุณหนูแหม่มเนี่ยก็เดินอุ้มลูกไปแล้วก็กล่อมลูกไปให้น้องนอนหลับค่ะและในคลิปก็ต้องบอกว่าคุณหนูแหม่มเนี่ยก็อุ้มลูกค่ะแล้วก็เดินกล่อมไปรอบบ้านค่ะพร้อมกับมีการเขียนข้อความค่ะว่าบ้านมัมมี่เป็นแบบนี้ไปแล้วซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะหรือว่าจะมีงานที่ต้องไปทำในตอนเช้าเนี่ยแต่คุณหนูแหม่มค่ะก็พร้อมที่จะเลี้ยงลูกค่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขจริงๆค่ะ
What's that noise?
อืมโอ้โหพี่แอลลี่รักเหรอ อ่ะพี่แอลลี่รักเหรอคือ
พ่อเราไปฉุนหนูแล้ว
พี่แอลลี่หิวนมเหรออ่ะกินกินนมนม
พ่อ
นะพี่แอลลี่กินนมก่อนนะเข้าใจไหม
ชตูน
พี่แอลลี่อยู่ไหนเอ๊ะ อ๋อทำเหมือนแม่สิน้องจะหัวเราะไหมพี่แอลลี่
อยู่ไหน
มาใกล้ๆสิ
พี่แอลลี่อยู่ไหน
เอาใกล้ๆสิว่าน้องเลย
พี่แอลลี่อยู่ไหน
พี่แอลลี่อยู่ไหนเอ๊ะ มาทำเหมือนแม่สิ
พี่แอลลี่อยู่ไหน
เอ๊ะสิ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว